ช่วงนี้ค่ะพูดถึงเรื่องของสุขภาพหลาย ๆ คนนะคะก็ถือว่าเป็นเทรนด์หนึ่งเลยค่ะที่ดูแลสุขภาพตั้งแต่การออกกำลังกายแล้วก็เรื่องอาหารการกินค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มผักอินทรีย์นะคะ ผักออร์แกนิกแห่งใหม่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ที่เข้ารับประกันความปลอดภัยแล้วก็ปลอดสารพิษค่ะ รวมไปถึงนะคะได้รับแนวคิดในเรื่องของการเกษตรมาจากเกษตรกรชาวญี่ปุ่นด้วยนะคะมาสู่การพัฒนาการเกษตรจังหวัดสุราษฎร์ธานี ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษของเราค่ะ
เอาใจคนรักสุขภาพค่ะ ต้องมาที่นี่ Saint's Farm ฟาร์มผักออร์แกนิกปลอดสารพิษ ที่เจ้าของได้รับแนวคิดดีๆ จากประเทศญี่ปุ่น มาพัฒนาต่อยอดจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่นี่มีความแตกต่างกับที่อื่นยังไงไปดูกันค่ะ
เซนฟาร์ม ฟาร์มผักอินทรีย์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาหัวควาย อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยคุณเซนเจ้าของฟาร์ม มีแรงบันดาลใจจากการได้เดินทางไปสัมผัสวิถีการเกษตร กับชาวญี่ปุ่นที่เมืองนากาโกะ ด้วยความชอบที่เรียบง่ายและใส่ใจแบบปราศจากการปรุงแต่งของคนญี่ปุ่น ทำให้คุณเซนมีแนวคิดผลิตอาหารเพื่อสุขภาพที่ยั่งยืน จึงได้ศึกษาวิถีอินทรีย์ ใช้กระบวนการธรรมชาติบำบัด การประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เพื่อเข้ามาจัดการทรัพยากรภายในฟาร์ม ให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ของเราที่นี่เราจะยืนหลักในเรื่องของอินทรีย์ครับผักทุกตัวผักทุกชนิดของเราเนี่ยก็จะปลูกด้วยกระบวนการอินทรีย์หมดเลย แล้วก็อยู่ในมาตรฐาน Organic Thailand ครับเราก็จะใช้กระบวนการตั้งแต่การทำปุ๋ยคอกเอง การกระบวนการดูแลที่เราจะไม่ใช้ตัวพวกสารเคมี เพื่อให้คุณภาพของลูกค้านั้นมั่นใจในการทานรับประทานครับก็หลักๆก็จะเป็นพวกเรื่องเชื้อราอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีเรื่องการให้น้ำซึ่งจริงๆทางฟาร์มของเราก็เป็น digital farmer แล้วก็ยังใช้ระบบพวกนี้ค่อนข้าง ยังไม่ถึงกับว่าเหมือนกับประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว แต่เราก็ใช้เครื่องมือในการลดแรงมากกว่าที่เราจะใช้แรงงานคนทั้งหมดครับ
ที่นี่มีผักหลากหลายชนิดค่ะ แต่ผักที่ได้รับความนิยมมากที่สุด และมีประโยชน์มหาศาล ก็คงจะเป็นผักเคล ซึ่งว่ากันว่าบรรดาสาวกคนรักสุขภาพทั้งในไทยและต่างประเทศ ต่างยกให้เคลเป็น superfood สุดยอดผักเพื่อสุขภาพ หรือราชินีแห่งผักใบเขียวกันเลยทีเดียว ซึ่งที่นี่ก็จะมีขั้นตอนการดูแล ตั้งแต่การปลูก การเก็บเกี่ยว ไปจนการวางจำหน่ายเพื่อบริโภคเป็นอย่างดีค่ะ
หลักๆที่ฟาร์มเราก็จะปลูกตัวผักเคลครับก่อนหน้านี้เราจะปลูกคะน้าซึ่งเป็นพืชในตระกูลเดียวกัน การดูแลก็ใกล้เคียงกัน แต่ผักเคลนั้นมีประโยชน์เยอะกว่า ในหนึ่งก้านเนี่ยจะมีตัวโปรตีนประมาณ1กรัม ซึ่งจะให้ประโยชน์ได้เยอะกว่าคะน้า แล้วก็เพื่อ คนส่วนมากนะครับจะเริ่มรับประทานโดยการนำไปปั่นกับผลไม้ หรือว่าเอาไปทานสดกัน ประโยชน์ก็จะมีช่วยเรื่องสายตา มีวิตามิน A C K ครับ แล้วก็มีลูทีนนั่นแหละครับที่ช่วยในเรื่องสายตา โปรตีนก็จะเยอะกว่าในผักอื่นๆครับ มีการพักสารต่างๆ แล้วก็มีการกรองเพื่อนำมาใช้ไม่ให้เกิดการอุดปากใบของพืช แล้วก็กระบวนการหมักปุ๋ยครับ เราจะหมักก่อนที่จะนำมาใช้เพื่อป้องกันสารเจือปนต่างๆ แล้วก็หลังจากที่เราดูแลน้องเป็นอย่างดี เราก็จะเอามา บรรจุโดยการแพ็คในโรงตัดแต่งนะครับ มีการล้างน้ำดื่ม reverse osmosis เพื่อให้ลูกค้าสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยครับ
นอกจากนี้เซนต์ฟาร์มยังมีผลิตภัณฑ์น้ำผักผลไม้สกัดเย็นเพื่อสุขภาพ วางจำหน่ายตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป ได้แก่ เซ็นทรัลสุราษฎร์ธานี เซ็นทรัลสมุย และตามสวนสาธารณะ โดยผลไม้เหล่านี้จะมีการรับซื้อจากคนในชุมชน นับเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วยค่ะ รวมทั้งการให้ความรู้และการสร้างโอกาสให้ผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาที่ฟาร์มอย่างไม่ปิดกั้น เพื่อช่วยกันขับเคลื่อนการเกษตรอินทรีย์ ผลิตผักปลอดสารพิษเพื่อสุขภาพเหล่านี้ ให้เป็นที่นิยมของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่อไป ปราโมทวีรสมถ่ายภาพ ขวัญชนกแก้วแสง ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เต็มอิ่มเลยคุณพัชรี
ค่ะ
ชอบทานผักไหมฮะ
ก็ทานบ้าง
ครับผมถูกใจคอผักเลยนะครับกำลังชมข่าวนี้ขอบคุณทีมข่าวของเราด้วยนะครับ